กลับมาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ช่วงนี้เช่นเคยค่ะ เราต้องไปตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันนะคะ ไปดูกันว่าในพื้นที่ของคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้าง ติดตามกันเลยค่ะ
ภาคเหนืออากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆถึงกระจายร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ในระยะนี้แม้จะมีฝนตก แต่ปริมาณฝนยังมีไม่มาก ทำให้สภาพอากาศโดยทั่วไปยังคงร้อนและแห้ง ซึ่งอาจทำให้เกิดอัคคีภัยได้ง่าย เกษตรกรควรเก็บกวาดเศษใบไม้หรือหญ้าแห้งภายในสวนให้โล่งเตียน และทำแนวกันไฟไว้ด้วยและสำหรับไม้ผลที่กำลังให้ผลผลิต ชาวสวนควรดูแลให้น้ำอย่างเพียงพอ รวมทั้งคลุมดินบริเวณโคนต้นพืชเพื่อสงวนความชื้นในดิน ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆถึงกระจาย ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ฝนที่ตกในระยะนี้จะมีการกระจายและปริมาณไม่มาก เกษตรกรควรวางแผนการใช้น้ำให้มีประสิทธิภาพ เพื่อจะได้เพียงพอตลอดช่วงแล้งสำหรับผู้ที่เลี้ยงสัตว์ควรจัดหาน้ำให้สัตว์เลี้ยงอย่างเพียงพอ รวมทั้งดูแลโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก เพื่อป้องกันสัตว์เครียด ซึ่งอาจจะทำให้สัตว์เจ็บป่วยได้ง่าย ภาคกลางอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆถึงกระจาย ร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ระยะนี้แม้จะมีฝนตกแต่ปริมาณยังมีไม่มากผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำควรดูแลให้ปริมาณน้ำเหมาะสมกับจำนวนสัตว์น้ำที่เลี้ยง ไม่ให้หนาแน่นจนเกินไป และให้อาหารในปริมาณที่พอเหมาะ เพื่อป้องกันน้ำเน่าเสีย ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆถึงกระจาย ร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ระยะที่ผ่านมาแม้จะมีฝนตกในหลายพื้นที่ ประกอบกับในระยะนี้จะมีฝนตกต่อไปอีก ซึ่งจะช่วยให้อากาศคลายความร้อนและบรรเทาความแห้งแล้งสำหรับบริเวณที่มีฝนตก เกษตรกรควรกักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตรในระยะต่อไป รวมทั้งจะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงได้ในบางพื้นที่ ชาวสวนควรผูกยึดและค้ำยันกิ่งและลำต้นของไม้ผลให้แข็งแรง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกโดยทางตอนบนของภาคจะยังคงมีฝนตกน้อย เกษตรกรควรจัดหาน้ำเพิ่มเติมให้แก่พืช รวมทั้งคลุมดินบริเวณโคนต้นเพื่อสงวนความชื้นในดิน ส่วนทางตอนล่างของภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะเป็นผลดีกับพืชที่กำลังเจริญเติบโตและไม้ผลที่กำลังให้ผลผลิต บริเวณที่มีฝนตกหนักเกษตรกรควรกักเก็บน้ำฝนไว้ใช้ในช่วงที่ขาดแคลน ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ในระยะนี้จะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้น เกษตรกรควรขุดลอกคูคลองและทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูก เพื่อป้องกันน้ำท่วมขังเมื่อมีฝนตกหนัก
ก็อย่าลืมนำคำแนะนำต่างๆไปปรับใช้กันด้วยนะคะ เราไปต่อกันที่ปฏิทินข่าวประชาสัมพันธ์กันค่ะ ไปดูกันนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรดีๆบ้างค่ะ ค่ะก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะแล้วก็ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วสำหรับการงานกินสัตว์น้ำปลอดภัยนี่แหละนะคะก็ไปกันได้ที่จังหวัดนครปฐมนะคะที่บิ๊กซีจังหวัดนครปฐมค่ะเขาบอกว่างานนี้เนี่ยจะเริ่มขึ้นวันศุกร์นี้แล้วนะคะแล้วก็สามารถที่จะพาบุตรหลานไปได้ด้วยเพราะว่าในงานนี้เขาจะมีการประกวดหลายอย่างทีเดียวนะคะสำหรับเด็กๆก็สามารถที่จะไปประกวดการแข่งขันวาดภาพระบายสีนะคะเรื่องของการปั้นดินน้ำมันต่างๆมากมายและที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่ามีอาหารให้ชิมฟรีด้วยนะคะเป็นปลาดุกที่เขาเลี้ยงพิเศษอย่างที่บอกไปนะคะเพราะว่างานนี้เขาเน้นเรื่องของอาหารปลอดภัยนั่นเองค่ะสัตว์น้ำปลอดภัยนะคะจุดประสงค์เนี่ยก็เพื่อที่จะให้ผู้บริโภคได้รับประทานบริโภคปลาที่ปลอดภัยแล้วก็จะเน้นให้ผู้ผลิตเนี่ยมองเห็นความสำคัญของการผลิตแบบปลอดภัยไร้สารพิษด้วยนะคะส่วนงานที่เหลือก็ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วเช่นเดียวกันนะคะอย่างมหกรรมปศุสัตว์แห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อย่างที่บอกไปว่าปีนี้เนี่ยครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีของกรมปศุสัตว์วันที่ ห้า พฤษภาคมด้วยนะคะก็จะมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวนำงานวิจัยผลงานวิจัยต่างๆนะคะที่ทำกันอยู่เนี่ยแล้วก็มีผลผลิตมีเอ่อเห็นผลกันออกมาแล้วเนี่ยนะคะจะนำไปโชว์กันในงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะและสุดท้ายคงต้องย้ำกันสำหรับเรื่องของทุนปริญญาเอกเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะคะเน้นว่างานนี้เขาบอกว่าเป็นทุนสำหรับการวิจัยอย่างเดียวแล้วก็เป็นวิจัยต่างประเทศด้วยนะคะคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อที่สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการเรื่องเล่าชาวเกษตรนะคะรายการของเราออกอากาศสดๆนะคะเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งค่ะทางทีวีเกษตร MOAC ที วี สถานีโทรทัศน์เพื่อการเกษตรนะคะแล้วก็จะมีการออกอากาศซ้ำอีกครั้งหนึ่งในช่วงสิบขออภัยค่ะในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกานะคะแล้วก็ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกาแล้วก็ช่วงสุดท้ายคือช่วง สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆนะคะดิฉันวิภาพันธ์ไวทยะวานิชกุลและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ